สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าเปิดมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับอย่างตัวละครของ Fuqiu ฝาชี Fuqiu หรืออะไรสักอย่างนะเพื่อนๆเรียกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมจะขอเรียกว่า Fuqiu ละกันนะครับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครตัว sup ที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับผมสามารถใช้แทนตัวของหลิงหลัวได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ
ตัวของ Fuqiu นะครับหลังจากที่ผมได้มาแล้วก็นำมาใช้งานนะครับผมในขณะที่ตัวละครนี้เนี่ยยังไม่ขึ้น 6 ดาวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่านำมาเล่นเนี่ยในคอนเทนต์ระดับยากได้ถึง2คอนเทนต์นะครับผมที่สามารถเอาไปฟาร์มได้นะครับและยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมเอาไปลงเพิ่มเติมด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับผมยังไงเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะเก็บเอาไว้ใน ID นะครับเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าจะไปใช้งานในคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าในตัวของ PVE ทั่วไปเนี่ยตัวของ Fuqiu เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมในตัวของออโรราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานมากขนาดนั้นหรือถ้าถามว่าใช้งานได้ไหม ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าบอสเนี่ยมันเป็นบอสสีแดงนะครับถ้าหากว่าทำมาไม่ดีก็อาจจะตายง่ายหน่อยนะครับในส่วนของโดกิโดกิเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนักมากเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้หาตัว sup ที่เอาไว้ยืนยื้อได้นะครับตัวนี้เนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยถึกค่อนข้างที่จะเยอะเทอร์มาตอนก็เช่นกันนะครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยแทบจะหยิบมาใช้งานแทนตัวของ VR กันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าทำให้ทีมเนี่ยตายยากมากขึ้นมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ raid boss ต่างๆนะครับผมก็ใช้งานได้ในระดับที่ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ PVP เนี่ยส่วนตัวยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าใน tier Arena เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับผมในตัวละครสาย support แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นทีมโถมสาย damage กันซะหมดนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นทีมถึกสาย support สักเท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับแล้วตัวละครตัวนี้มีความสามารถอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้ใช้ของในการอัปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill แต่ละ skill กันก่อนละกันเริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนนะครับการโจมตีปกติเนี่ยเป็นอะไรที่ basic แล้วก็เรียบง่ายนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน combo คู่กันกับตัวของ buff จาก skill 3 ได้อีกด้วยนะครับความสามารถนี้นะครับเมื่อทำการโจมตีแล้วนะครับผมจะมีการสุ่มเร่งเกจ turn ให้กับพันธมิตร 2 ตัวนะครับผมเพื่อที่จะดันเกจเพิ่มขึ้นมาทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถเข้า turn ได้เร็วขึ้นนะครับผมและในแต่ละ turn ถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่มีตัวของสถานะ Moonlit Fury อยู่นะครับผมจะทำให้เพิ่มเกจ turn ของตัวเองด้วยแต่ถ้าหากว่ามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ turn เนี่ยเข้าช้าลงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของ buff Moonlit Fury เนี่ยมันหายไวจนเกินไปนั่นเองนะครับคือถ้าจะให้พูดง่ายๆเนี่ย buff Moonlit Fury มันจะมาจากตัวของ skill 3นะครับ มาจากตัวของ skill 3ซึ่งจะอยู่ได้ไม่กี่ turn ถ้าเขาเข้า turn เร็วเกินไป buff ก็จะหมดเร็วแต่ถ้าเขาเข้า turn ช้าเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตอนที่ไม่มี buff ก็เลยจะทำให้เกจของเขาเนี่ยขึ้นเร็วหน่อยแต่ตอนที่มี buff อยู่เนี่ยเกจก็จะช้าลงนะครับผมถัดมา skill ที่2นะครับทำงานคล้ายๆกันกับตัวของ skill ที่ 1 ก็คือหลักๆเนี่ยเอาไว้เร่งเกจ turn นะครับซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของการเร่งเกจ turn ให้กับตัวละครด้วยแต่ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะเท่ากับ Max HP ของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับผมและยังมีในเรื่องของการ Trigger Moonlit Crossing ที่ทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำสุดด้วยนะครับผมอ่ะตัวของ skill หนึ่งเนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแต่เขาไม่ได้อธิบายไว้นะแต่ให้รู้ว่าเขาสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดต่ำที่สุดได้อยู่นะครับสุดท้าย skill highlight ของตัวละครนี้เลยนะครับผม Moonlit Tides นะครับเวลาที่เขาทำการกดใช้ skill นี้แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับ buff ในเรื่องของ speed รวมถึงการสร้างโล่ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับตัวของสถานะ Moonlit Fury ที่เวลาที่ตัวของเขาเนี่ยมีสถานะนี้อยู่นะครับผม เวลาที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเราทำการเข้า turn นะครับจะทำการเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับจะเพิ่มเกจ turn ให้ตัวละครเหล่านั้น และทำการฟื้นฟู HP เท่ากับ 6%นะครับผมของตัวละครตัวนี้ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถ ทำให้เพื่อนเนี่ยตายยากมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าหากว่าตัวของฟูฉีเนี่ยเขามีสถานะ Moonlit อยู่นะครับตอนที่โดนโจมตีเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้เกจนะแต่ว่าจะได้เฉพาะตัวที่เป็นเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยปริมาณการเพิ่มโล่แล้วก็การ heal เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวของเลือดของตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจ3 skill นี้แล้วเนี่ยเราจะปั้นตัวละครได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับส่วนศักยภาพเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่า เอาจริงเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีงบเยอะหรือว่าไม่ได้มีเยลลี่ในการอัพตัวละครหลายตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับตัวของ skill เนี่ยก็คืออัพไว้แค่แบบตรงนี้นะครับผมอัพเอาแค่เลือด 5% ตัวของ skill 2ก็เอาอัพแค่พลังป้องกัน 5% ใช่ไหมตัวของ skill 1เนี่ยก็อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับผมเพราะว่าโจมตีเนี่ยสำหรับสาย support ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเรามีของมากพอเนี่ยก็แนะนำว่าอัพ skill 3ไว้ให้เต็ม1 skill ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะใช้แล้วค่อนข้างที่จะคุ้มมาก เพราะว่า skill 3เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์โล่แล้วก็เปอร์เซ็นต์เกจ turn ที่เราเนี่ยจะได้รับเพิ่มขึ้นเวลาโดนโจมตีนะครับผมอ่ะแล้วก็ effect heal เนี่ยจะเพิ่มขึ้นในระดับที่ Level5 นะครับผมอ่ะส่วน skill 2 skill 1เนี่ยถ้าหากว่าจะอัพ skill 1เพื่อที่จะเอา speed ก็พอนะครับเพราะว่าความสามารถอื่นเนี่ยไม่จำเป็นนะครับส่วนจำเป็นต้องเปิดตัวซ้ำไหมเอาจริงคือไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะครับในเรื่องของบิวตัวละครนะครับบิวตัวละครเนี่ยผมจะแบ่งแยกเป็น2เซตละกันนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกใช้งานนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้มี shell สลับตัวของ3 option นะครับผมเราก็ใช้งานตัวของ โมดูลเนี่ยเป็น 12 ต่อ 12 นะครับตัวของ2เซต12/12เนี่ยผมก็ใช้งานอยู่เช่นกัน จะใช้งานเป็นตัวของ Swift Rush 12 ช่องกับตัวของ Time Weave 12 ช่องเพื่อที่จะเอาอะไรนะครับอันดับแรกเนี่ย Swift Rush เอาไว้ในเรื่องของการเข้า turn ได้เร็วนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการโจมตีแล้วก็ heal แล้วก็เร่งเกจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับอย่างที่บอกเลยว่า skill 1กับ skill 2เขาสามารถโจมตีเพื่อที่จะดึงเกจให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้นะครับผมส่วน Time Weave เนี่ยถามว่าเอามาทำไมนะครับในตัวของ ACC เนี่ยคือมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ที่เราเนี่ยเอามาเพื่อที่จะทำให้เวลาที่เราเข้า turn จะมีโอกาส 35%ที่ตัวละครตัวนี้จะลด cooldown ของ skill ตัวเองลงจำนวน1 turn เนื่องจากว่าตัวของ skill 3เนี่ยเขามี cooldown อยู่ที่ 4 turn ด้วยกัน แล้วก็ไม่สามารถลดให้ต่ำกว่านี้ได้ แล้วตัว buff เนี่ยมันอยู่เพียงแค่2 turn เท่านั้นนะครับการที่เราเนี่ยใส่ Time Weave มานะครับ1ใน 4 รอบที่เราเข้า turn เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ลด cooldown แล้วอย่างน้อย 1 รอบนะครับทำให้เราเนี่ยวน skill 3 ได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเราจะมีในเรื่องของโล่แล้วก็เรื่องของการ heal รวมถึง speed ที่ได้รับ buff จาก skill 3เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม Time Weave เนี่ยก็จะใส่มาเพราะเหตุผลนี้นี่แหละนะครับแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะได้ตัวของ rune อื่นๆเพิ่มเติม สามารถใส่ตัวของ Wellspring ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าตัวของ rune เคียวก็ได้เช่นกันนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเลือด หรือว่าเพิ่มอัตราการ heal ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีอีกหนึ่ง rune ที่ผมแนะนำเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปเล่นนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Bramble นะครับ Bramble เนี่ยเวลาที่เราเนี่ยโดนโจมตีจะมีการสะท้อนการโจมตีธรรมดากลับไป 25% ซึ่ง 25%ตรงนี้เนี่ยที่โจมตีด้วย skill หนึ่งกลับไป จะทำให้เกิดการ heal แล้วก็เกิดการเร่งเกจให้กับตัวละครด้วยนะครับผมถือว่าเป็น rune ทางเลือกละกัน ว่าจะนำมาใช้งานหรือไม่ใช้งาน แต่ว่าตัวละครตัวนี้อาจจะปั้นยากหน่อย ถ้าใส่ rune อื่นมาเนี่ยตัวของ speed ก็ต้องทำให้ถึงประมาณหนึ่งด้วยนะครับ เพราะถ้า speed ช้าเกินไปเนี่ยตัวละครจะเล่นค่อนข้างยาก เพราะว่ามันวนมาเปิด skill เนี่ยได้ค่อนข้างช้านะครับ ส่วนใครที่มีตัวของตัวละครที่เป็นเชล support นะครับผมอย่างน้อยเนี่ย3 option ขึ้นไป ตัวของ item เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นอันดับแรกเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ Time Weave ก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาตัวของการลด cooldown ของ skill มา 35%ที่เป็นเซต12 ต่อมานะครับผมเซต8เนี่ยจะเลือกได้ทั้งหมด3-4 เซตด้วยกันนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาอะไร 1 จะเอา Swift เป็น 8 ช่องไหม ถ้า 8 ช่องเนี่ยจะได้ speed อยู่ที่ 20%นะครับผมถ้าหากว่าเรารู้สึกว่า speed ยังไม่พอ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่า speed พอแล้ว ก็ให้ใช้เป็นตัวของเคียวนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการ heal ให้กับทีมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก 25%นะครับแถมเพิ่ม max HP ให้อีก 10%ทำให้ตัวละครเนี่ยเลือดเพิ่มมากขึ้นและ heal แรงขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่มีก็อาจจะไปใช้ตัวของ Wellspring ก็ได้นะครับผมจะทำให้เพิ่ม max HP ของเลือดเราให้สูงขึ้นนะครับผมก็จะทำให้ heal แรงขึ้นแล้วก็เพิ่มโล่มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของ Bushwhack นะครับอันนี้จะเป็นเอฟเฟกที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นใน PVP ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า skill นี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่ทำให้เราเนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับผมใน turn แรกนะครับซึ่งก็จะช่วยในการเล่น PVP ได้ และสุดท้ายนะครับผม option ที่เป็น6 stack เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Evo Guard นะครับ Evo Guard นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกที่เราเนี่ยจะเพิ่ม Healing Effect 12%แล้วก็ต้านทานสถานะอีก 20%นะครับผมทำให้ตัวละครเนี่ยถึกขึ้นมาก ถ้าหากว่าใครมีเชลที่สามารถหา 3 option นี้ได้แล้วเนาะนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในตัวของเชลกันบ้างละนะครับเชลของตัวละครตัวนี้ที่ผมแนะนำหลักๆจะมีอยู่ประมาณ 2 ตัว แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ผมแนะนำแค่ตัวของ Fortissimo แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ Fortissimo เนี่ยเขาจะมีความสามารถที่ทุกครั้งที่ตัวละครตัวหลักเราเนี่ยทำการ heal นะครับจะเก็บ 35% ของการรักษาเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ทำการ heal เพิ่มเติมนะครับผมเวลาที่เราเนี่ยทำการเข้า turn นะครับซึ่ง heal ค่อนข้างที่จะแรงมาก เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เราทำเลือดมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วเวลาเปิด skill 2 มาเนี่ยคือบอกเลยว่า heal เพื่อนแบบเน้นๆ ทุกครั้งที่เพื่อนโดนโจมตีแถมยังมีการ heal เพิ่มเติมอีกนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถเก็บ stack ในการ heal เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเป็น op ด้านล่างเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นอะไรนะครับจะเล่นเป็น Swift Rush Time Weave หรือ Time Weave เคียวแล้วก็ตัวของ Evoca ก็เลือกเอาตามนั้นนะครับส่วน option ตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับผมด้านขวา 3 อันจะเอาเป็นอะไรบ้าง ช่องแรกแนะนำเป็น HP เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวของตัวละครตัวนี้ยิ่งเลือดเยอะมันก็จะยิ่งฮิวแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆ หา HP เปอร์เซ็นต์เอาไว้จะดีที่สุด ต่อมาช่องที่2เนี่ยจะเป็นทางเลือกให้กับเราอยู่ประมาณ 2-3 ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกถ้าหากว่า speed เรารู้สึกว่ายังไม่พอก็ให้ใช้เป็นตัวของ Shadow Dash เพื่อเพิ่ม speed ให้กับตัวละครของเราได้สูงขึ้น แต่ถ้าหากว่า speed เราเนี่ยรู้สึกว่าพอแล้ว จะให้เราเนี่ยมาใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับผม Vibrancy นะครับที่จะเพิ่มอัตราการ heal ให้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรือถ้าหากว่ายังหาไม่ได้นะครับผมจะใช้เป็นตัวของ Support ก็ได้นะครับจะทำให้การมอบโล่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับทั้งหมดเนี่ย3 option ด้วยกันนะครับสุดท้ายนะครับผม option ช่องที่3นะครับผมยังไงเนี่ยแนะนำว่าถ้าหาได้นะครับควรจะเอา Synergy เอาไว้ เพราะว่าตัวละครตัวนี้สามารถมอบ heal และโล่เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วตราบใดที่เขาเนี่ยยังมี skill 2 อยู่นะครับผมมันจะทำให้ตัวละครที่เป็น damage หลักของเราเนี่ยสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้จากตัวของ buff Synergy เวลาที่เขาได้รับ heal แล้วก็โล่ซึ่งสามารถทำได้สูงสุดเนี่ยก็คือประมาณ 7.5 เปอร์ไหม 1.5 คูณ 5 stack นะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับ 6.5 เปอร์นะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากแต่ข้อเสียของ Synergy เนี่ยมันค่อนข้างรียากนิดนึงแต่ถ้าหากว่าหาไม่ได้จริงๆนะครับผมแล้วก็มีแต้มไม่พอแนะนำให้ใช้เป็นตัวของ Dustin ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวเนี้ยได้รับ damage ลดลงนั่นเองนะครับอ่ะโดน damage เบาลงเนาะหลักๆตัวของเชลเนี่ยก็จะทำประมาณนี้อ่ะผมลืมพูดถึงเลยนะครับผมตัวของโมดูลมัวแต่พูดถึงเรื่องของเซตไปนะครับลืมพูดถึง option หลักตัวของ 3 อันด้านขวาเลยนะครับ3อันด้านขวานะครับผมรวมถึง option รอง สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยมีเพียงแค่ HP เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งฮิวแรงนะครับผมยิ่งเลือดเยอะยิ่งสร้างโล่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่พลังป้องกันมาเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าเขามีความสามารถทั้งการสร้างโล่แล้วก็การฮิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ หากใส่เป็น Max HP นะครับผมแต่ถ้าใครจะใส่ Def ถามว่าได้ไหมใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำให้ศักยภาพของตัวละครนี้เนี่ยก็จะลดลงหน่อยนะครับผมส่วน option รองเนี่ยหลักๆจะหาเป็น speed นะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ speed เริ่มต้นเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ5ดาวจะอยู่ที่ 114 นะครับผมถ้าหากว่าอัพขึ้น 6 ดาวไปเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 119 เท่านั้นนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างน้อยกว่าพวก CC ทั่วไปนะครับถ้าหากว่าเป็นพวกตัว CC ทั่วไปเนี่ย speed เริ่มต้นจะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างลิลลี่เนี่ย127 ใช่ไหมอย่างตัวของคลอสเนี่ย128นะครับเฟย่าเนี่ย126 แต่ว่าตัวของฟูชิเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 119 นะครับซึ่งมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเติม speed ให้กับเขาเยอะนิดนึงในตัวของออฟรองนะครับตัวของด้านขวาเนาะหา speed เป็นหลักเลย ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็ให้ใช้เป็น speed คู่กันกับ Max HP ก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าหาได้เนาะแต่ถ้าหากว่าหาได้แค่ speed อย่างเดียวนะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับหลักๆเอา speed ไว้ก่อน ตัวของ set item เนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงตัวของ dungeon กันบ้างนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้ผมเอาไปลง dungeon ไหนกันบ้าง ที่ฟาร์มอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ย dungeon ที่ผมจะใช้ฟาร์มอยู่ จะมีทั้งหมด2 dungeon ด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นตัวของเทอร์มาตอนระดับ Inferno นะครับผมอ่ะ1อันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโดกิโดกิช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะครับ ถ้าหากว่าฟาร์มในตอนนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็คงจะใช้งานด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ถ้าจะใช้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ต่อมานะครับผมอีกอันหนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของดันเชลนะครับที่ซึ่งทำคลิปไปล่าสุดก็คือตัวของชารอนนะครับผมก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ3ดันนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็เอาไปลงในเรื่องของโรงละครมายาด้วยแล้วเช่นกันนะครับผมสำหรับดันที่บอสเนี่ยมันตีแรงมากๆนะครับหรือว่าบอสกิลเนี่ยก็สามารถใช้งานในระดับ 4 ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ทำให้ทีมเนี่ยตายยากมากขึ้นมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงตรงนี้เนี่ยผมจะพาไปลงตัวของเทอร์มาตอนให้ดูกันหน่อยละกันนะครับผมว่าศักยภาพของตัวละครตัวนี้มันสามารถ save ทีมได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีมที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ มีตัวของดิตติ้งตัวของลิลลี่นะครับผมฟูฉีแล้วก็ชาชินะครับแล้วก็รวมถึงวาเลเรียนนะครับหลักๆเนี่ยตอนเล่นนะครับผมก็จะยิงเสาซ้ายก่อนเป็นหลักเนาะเพื่อที่จะ save อัตราการมีชีวิตรอดของทีมให้สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าใคร damage ดิตติ้งแรงๆเนี่ยก็จะยิงตัวตรงกลางไปเลยก็ได้นะครับแต่ตอนปกติเนี่ยผมเล่นก็จะยิงตัวด้านซ้ายก่อนเนาะจะได้ไม่น่ารำคาญกับตัวของ debuff ในเรื่องของการตัดเลือดของอีกฝ่ายนะครับผม เดี๋ยวมันน่ารำคาญนะครับมันฮิวไม่ขึ้นก็จะลำบากใจหน่อยตัวละครตัวนี้เห็นไหมเวลาเปิด buff ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็จะมีการที่เวลาเนี่ยที่ตัวละครโดนโจมตีจะมีการได้รับเลือดกลับมาเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับผมให้ตัวของเสาเนี่ยเข้ามาก่อนนะฮะ อ่ะตัวละครทำการ buff นะครับทำการโจมตีอะไรให้เสร็จ เดี๋ยวดูจังหวะที่เธอเดินมาตอนมันโจมตีนะฮะ บึ้มตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะมีการเด้งเลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเลือดเนี่ยแทบจะไม่ค่อยกระดิกสักเท่าไหร่เลยนะอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าโล่ก็เยอะมากแถมฮิวเนี่ยก็แรงมากด้วยนะครับผมทำให้ตัวละครตัวเนี้ยดีมากๆนะครับตอนโจมตีเองก็เช่นกันนะครับผมตีไปเด้งเกจแถมฮิวเลือดให้กับตัวละครที่เลือดน้อยสุดด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเลี้ยงได้ดีมากและทุกครั้งที่เพื่อนเนี่ยเข้า turn ในขณะที่มี buff นี้อยู่นะครับผมได้โล่เพิ่มอีกนะฮะเนี่ยชาฉีเข้า turn นะครับโล่มานะครับผมตราบใดที่ตัวละครเขาเนี่ยยังมี buff อยู่นะครับเพื่อนเข้า turn เนี่ยโล่ขึ้นนะฮะเพื่อนเข้า turn โล่ขึ้นตัวเองเข้า turn ก็โล่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับจนกว่าตัวของ skill 2เนี่ยจะหมดนะครับผมถึงจะไม่แจกโล่นะครับก็ต้องรอเปิด skill ไม่ใช่ skill 2 skill 3เนาะอ่ะต้องรอเปิด skill 3ใหม่ลิงก็ heal ทีละแบบ 7-8 พันกันเลยทีเดียวนะครับผมเก็บ stack เอาไว้เนาะเห็นไหมพอมี Time Wave เนี่ยบอกเลยว่าเปิด skill 3ได้ค่อนข้างที่จะถี่มากนะครับผมเพราะว่าอัตราการติดในการ re cooldown skill เนี่ยมัน 35% คือมันเยอะนะครับ เราก็เลยจะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้มันเปิด skill 3ได้ค่อนข้างถี่แบบจัดๆเลยทีเดียวนะครับผมที่เหลือพอเราเล่นทีมยื้ออย่างนี้เนี่ยพอเราไม่ตายนะครับโอกาสที่เราจะผ่านบอสเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผมต่อให้ damage เราเนี่ยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็เวลายิงไปเรื่อยๆเนี่ยบอสก็คือตายได้เช่นกันนะครับเห็นไหม บึ้มนะครับบอสตีมาเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลย แถมมีวาเลเรียน save เอาไว้ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับผมนี่เล็งเกตขึ้นมานะฮะดิตติ้งยิงปุ๊บ นะครับผมโดนตีดิตติ้งตายนะฮะเรียบร้อย <laughs> อันนี้น่าจะพลาดทางเทคนิคไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆนำไปลองใช้งานเนี่ยก็ลองใช้งานกันดูเช่นกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้ถือว่าวืดไปหน่อยนะฮะไม่ว่ากันเนาะ ด้วยความที่ว่าขี้เกียจอัดใหม่หลาย take นะครับก็เลยเอารอบที่แพ้ไปนั่นแหละนะครับผมให้ดูกันละกันในเรื่องของศักยภาพของตัวละครนะฮะบังเอิญว่าดิตติ้งมันบางไปหน่อยนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยใครยังไม่ได้ลองเปิดมาใช้นะครับหรือว่ามีอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ลองปั้นขึ้นมานะครับลองปั้นมาใช้งานดูนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวละครฟูฉีตัวนี้นะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน